เออเพชรพลอยอะไรพวกเนี้ยอ้าวอะไรอีก อะไรอีก อะไรอีก อะไรอีกคะ ถนนเนี่ยเราทำมาจากอะไรอะถนนที่นักเรียนวิ่งได้อะอ๋อดิน ใช่ไหมบ้านที่เรียนอยู่ทำมาจากอะไรอะ เออไม้ใช่ไหมคะลูกเออเห็นไหมอ้าวเหลืออีกสิบนาทีเขียนลงสมุดไทยใช้ท่า ท่านอน เขียนหัวข้อไปค่ะอ่าแล้วบอกที่เพื่อนบอกเมื่อกี้นี้ อ่า ใช้ท่านอน ใช้ท่านอน เพื่อนเขาช่วยตอบให้แล้วนะมันต้องตอบได้แล้วส่งภายในชั่วโมงนี้ด้วย ทั้งสามห้องส่งสมุดคุณครูด้วยนะเมื่อวานเหลือห้องสี่ทับสามที่ยังไม่ตรวจ บังเอิญเมื่อวานไม่สบายตอนบ่ายนะคะ คุณครูหน่อยไม่สบายก็เลยไม่ได้ตรวจห้องสี่ทับสาม แต่วันนี้กลับมาดีแล้วนะคะ ขอให้ส่งด้วยนะคะทั้งสามห้อง คนที่ตั้งใจฟังเพื่อนตอบเมื่อกี้เนี่ยได้ไหมได้ยกเว้นคนไม่ตั้งใจจะไม่ได้อะไรเลย ต้องตอบให้สิบขึ้นนะสิบขึ้นนะคะ เพราะเยอะไหมประโยชน์เยอะไหม อืม เยอะ ข้าวที่ได้กินมามาจากไหน ผลไม้ที่ได้กินมาจากไหน ฮะ อืม เป็นแหล่งอะไรคะ เป็นแหล่งทำมาหากินของ ของมนุษย์เออของมนุษย์ นะ ต้องให้ได้สิบอย่างขึ้นไปนะ เพราะเพื่อนตอบเยอะมากเลยเนี่ยต้องให้ได้สิบนะสิบขึ้น ใครตอบมาแค่สองสามอย่างไม่ได้นะคะต้องสิบขึ้น บางคนนั่งใจลอยเวลาเพื่อนบอกเนี่ย ไม่ฟัง ครูบอกก็ไม่ฟัง ใครไม่ได้เลยมีไหม มีไหม เอาแล้วเพิ่งได้แค่สองเองเพื่อนตอบเป็นสิบ อ้าวเก่งมากเห็นไหมเนี่ยต่อยอดให้กับตัวเองเยี่ยมเห็นไหมคะอ่ะคิดเอง อะไรอะลูกอะไร อะไรนะจ๊ะตอบต้นไม้แม่น้ำสัตว์ป่าอะไรภูเขาอะไรอะลูกประโยชน์ประโยชน์ เข้าใจคำว่าประโยชน์ไหมลูกหนูไปตอบต้นไม้แม่น้ำภูเขามันใช่ไหมลูกใช่ไหม ไม่ใช่ นี่นะเห็นไหม ทวนเมื่อกี้ที่เพื่อนตอบมาเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์แล้วก็สัตว์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ค่ะอย่างนี้คือเรียกว่าประโยชน์นะคะหนูคนนั้นนะคะไม่ใช่ไปตอบต้นไม้แม่น้ำภูเขาต้นหญ้าอะไรไม่ใช่ ประโยชน์ลูกประโยชน์ เป็นแหล่งพลังงานใช่ไหมคะใช้ทำเครื่องใช้เครื่องประดับอย่างเงี้ยเรียกว่าประโยชน์ลูก เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นแหล่งที่ทำมาหากินของอะไรลูกของมนุษย์ ข้าวที่เธอได้มาผลไม้เธอได้มาน่ะใช่ไหมเออ เป็นแหล่งยาสมุนไพรเนี่ยคนนั้นเขาตอบมาใช้ได้เลยใช่ไหม ยาสมุนไพรได้มาจากไหนอะในป่านั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ บางคนไม่ได้คิดเลยนะนี่เขาต่อยอดตัวเองได้อะ นี่คือประโยชน์ค่ะลูก ลบตอบใหม่นะคะคนนั้นนะคะ <laughs> นะคะ ประโยชน์ลูกประโยชน์ เออ ใครไม่เข้าใจอีกมีไหมนอกจากคนนั้นคนอื่นผู้ชายมีไหม ประโยชน์นะลูกประโยชน์ของมัน ให้ตอบประโยชน์ อย่างต้นไม้เนี่ยประโยชน์มันก็คืออะไร สร้างอากาศให้เราเอามาสร้างบ้านเรือนสร้างโต๊ะเก้าอี้นี่เรียกประโยชน์ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะลูกเอออ้าวเลยมาแล้วสองนาทีทำให้เสร็จแล้วไปส่งคุณครูในชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ